สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องตึกตักมักจกครับ กลับมาแล้วครับ หลังจากที่ ย้ายรถแมคโครอีกคันหนึ่ง กลับไปที่พยัคฆ์ กลับมาถึงเมื่อคืนครับ ก็มาก็ลงงานเลย สำหรับคนขับแมคโครก็เพิ่งมาถึงตอนเช้าครับ ทำงานของ คุณจ่อยนะครับ คุณธเนศนะครับ เขาจะทำ โคกหนองนา จะทำเป็นคลองไส้ไก่ แล้วก็ พอดีเจอดินทรายสวยๆก็เลยย้ายดิน ปฏิบัติการโดยคุณบุญศรีนะครับสำหรับ เจ้า SY 200C ซานี่ SY 200C ครับ คุณบุญศรีนะครับ สำหรับFTR 240 ก็ ซีบายนะครับ ขับได้ทุกอย่างนะครับ ขับได้ทุกรถทุก แมคโครก็ขับได้รถดำรถอะไรขับได้ แต่ก็พอกำกานะครับ ก็ <laughs> พอแก้ขัดนะครับ พอได้กวนๆเล่นๆนะครับ เนี่ยคือสถานที่ข้างในนะครับ สำหรับฝั่งนู้นไปก็จะเป็นการ ทำคลองไส้ไก่ อันนี้ยังวิ่งคันเดียวนะครับ มาคันเดียว เพราะว่าอีกสองคันก็ วิ่งอยู่ที่พยัคฆ์อยู่ ก็เกือบจะลืมกุญแจนะครับ เกือบจะไม่ได้เอามา ถ้าไม่ได้เอามาก็คงไม่ได้วิ่งแหละวันนี้ ต่อไปเราก็จะไปดูที่ลงกันนะครับ คุณก็ไม่ต้อง มาเลิกเสื้อขึ้นนะครับ
พอดี ขี้ดินมันเข้าตานะครับ
คุณไม่ต้องมาโชว์ กล้าม เฮ้ย ขึ้นรถดิเขาเรียกเขาบอกแล้วนี่ ไปแล้วครับ ไปดูที่ลงกันครับ ไปเราก็จะมาดูการขับของเจ้าซีบายนะครับ ไม่รู้ว่าจะ สมกับที่เขาโม้หรือเปล่านะครับ โอ้โหรถแรงนะครับรถใจเย็นใจเย็นไม่ต้องอะไร ใจเย็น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  รู้แล้วว่าแรงรู้แล้วว่าแรง
มองว่าหันก็ขึ้นบ่ได้เนาะ
ฮะ
หันก็ขึ้นบ่ได้เนาะ
ขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้ สำหรับตรงนี้ก็เป็นถนน ดูอันนี้คือตีนเขาเลยนะครับติดเขาเลยนะครับ ไปเลยนะครับพอดีลุงเมย์มาพอดีเลย แล้วทำไมรถเราดูเหมือนจะไม่เปิดแอร์เนาะ คล้ายๆกับว่างั้นเนาะ มันมามัน เหงื่อแตกซ่าเลยไง
แล้วปิดประตูปิดหน้าต่างก่อน
อันนี้นะครับอันนี้ก็
คนขับค่าตัวเป็นแสนนะ
ตัวเป็นแสนนะครับแต่ไม่ได้สักสลึงนะครับ อันนี้คือที่นอนครับ ที่นอนของวายสายโหดนะครับวายสายโหดยังไม่มาครับก็ให้ซีบายมาขับแทนครับ
เจ้าของรถบายสายโหด
วายสายโหดเจ้าของรถนะครับยังไม่มา
บายสายโหดไม่อยู่นี่แต่ไม่ดังเลยนะครับ
แต่ก็ไม่ดังนะครับไม่รู้ไป ปิดไว้ตรงไหนนะครับมีเคล็ดลับของเขานะครับ วิ่งก็น่าจะประมาณกิโลหนึ่งเนาะ ประมาณวิ่งประมาณกิโลหนึ่งครับ ก็300นะครับเที่ยวหนึ่ง เพราะว่าไม่ได้ดันถ้าดันก็350เทเลอร์ มาถึงเมื่อคืน น้ำมันเราล่ะท่านน้ำมันเยอะไหม
มัน
ฮะ
แค่นี้กลับมาบ่ได้ดอกไปได้อยู่
ห่วย อย่ากวนประดันเด้อ อันนี้ก็คือบ้านทศนะครับบ้านทศวงสมบูรณ์นะครับ เลขาผมยังไม่มานะครับเลขาผม ก็ยังไม่รู้ว่าผมมาครับถ้ารู้ว่าผมมาคงมารอผมตั้งแต่เช้าแล้วครับ ตอนนี้วิ่งเกียร์4เกียร์ 5เกียร์5นะครับ
เกียร์ห้า
สบายสบายนะครับใส่ดินประมาณ6ตักครับ6ตักมีปีกครับ ก็เยอะเยอะ200ใส่ ไปดำลงกองเบ้อเร่อเลยครับ นี่คือที่ทางลงของเรานะครับ ก็ เบาๆนะท่านนะ เดี๋ยว ฝุ่นมันจะฟุ้งเกินไป เดี๋ยวปืนดัง
ปืน ปืนอยู่ของบ้านเด้อ
กลัวไหม เดี๋ยวปืนดังเดี๋ยวปืนดัง แต่ก็ไม่เคยมีปัญหาครับมาวิ่งบ้านนี้ก็โอเคมีแต่พี่ๆน้องๆ อัธยาศัยดีครับ
เลี้ยงมาเลี้ยงควายเท่า
ไม่รู้ว่าเท่าหรือเปล่านะครับ เอ้า มอไซค์คันนั้นอ๋อ นึกว่าท่าน ปีเตอร์นะครับนึกว่าท่านปีเตอร์นะครับผู้ว่านะครับ
ว่า
ใจเย็นนะครับท่านอาจารย์ โอ้ย อันนี้ก็คือที่ลงนะครับ นี่คือที่ลง โอ้โหเบาๆเบาๆเบา ไม่ต้องมาชิดขนาดนั้นหรอกท่านเอ้ย มาถอยมา เอาเลย ดินสวยครับดินสวย โอ้ เทลงกองเบลเลอร์เลยพี่น้องเอ้ย ปานรถ10 ล้อ สำหรับที่ตรงนี้ก็ ที่ผมเคยมาลงครับ ที่เคยมาทำ เป็นแปลง ของท่านจ่อยครับ แล้วก็เขาไปทำอีกที่หนึ่ง ไปสนใจติดต่อได้นะครับเด้อนี่ไส้นี่ พี่น้องบ้านทด ครับ ใจเย็นนะใจเย็นนะ อย่ากวนนะคนขับนะ
ครับใจร้อน อากาศมันร้อนก็ใจร้อน
ขี่ไล่แล้วว่าแล้วมันกวนตีนอีกนะยองใส่กี่ตัวมึง นี่กำลังเป็นบอยอยู่นี่
บ่เห็น ได้บ่ จะว่ายังบอก
นั่นไง บอเห็นบอนั่น
บ่เห็น
เออ เห็นบอบ่เห็นไป
บ่
นะครับ วิวทิวทัศน์ สวยครับสวย
สวยตัวเนาะ11 โมงไปยัง แต่เช้า9 โมงนี่ก็สิว่าพอดีบ่
ก็ประมาณนี้นะครับถ้าคุยต่อไปเราจะมีเรื่อง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ทำสนุกสนุก ฝากติดตามช่องตึกตักมักจกด้วยนะครับ
ติดตามซีบายด้วยนะครับ
ซีบายนะครับ
ซีบายในช่องตึกตั้งมักจกเนี่ยนะครับ
ขี้เลไม่ถูกทหารนะครับ ขับรถเป็นทุกอย่าง
โอ้ยครับบ่เซียนบ่อยากขับเซียนซื้อดอกวันแล้ว
โอเคครับผม สวัสดีครับ